大家好，跟白老师学汉语。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้เราชื่อแนนสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องพยัญชนะภาษาจีนค่ะ พินอินหรือสัทธอักษรจีน พินอินคือระบบที่ช่วยในการออกเสียงอ่านตัวอักษรจีน พินอินประกอบไปด้วย หนึ่ง พยัญชนะ สอง สระ สาม วรรณยุกต์ พยัญชนะจีนมีทั้งหมด ยี่สิบสาม เสียงดังนี้ค่ะ โป โพ โม โฟ เต เธอ เน เล เก เค ฮ จี ชี ซี ซ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ชื่อ 日。一。อู หมั่นฝึกฝนทบทวนพยัญชนะภาษาจีนกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจเจียน。